สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเชอรี่ แถวบ้านเรียกว่าอีลี่ ฉันเป็นนักเรียนมปลาย ปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว และฉันน่ะเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของโรงเรียน และก็เป็นดาวโรงเรียนด้วยนะ และที่สำคัญ สวยและรวยมาก แถมยังโสดด้วยนะ
ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด
ฮ่าช่วงนี้ก็ใกล้จะกีฬาสีแล้วด้วย หาที่ซ้อมดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผู้ชายหล่อด้วยแก
ฮัลโหลรอรอ
คนอะไรหล่อหล่อ เฮ้ย
รอ
เขาเล่นกีตาร์ด้วยอ่ะเท่จังเลย
รอรอ ซาวรอ เช็คเช็คลุกลุก ค่ำคืนนี้ ยังมีดวงดาวเจอจ้า
อยากรู้จักจังเลย เข้าไปทักดีกว่า
อินกัญชาลอยมาแต่ไกล อาจารย์จะจะจะ จะ โอ๊ยอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ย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  โอ้ย ครับครับ
เออ เธอชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ เสือกครับ
ฮะ อะไรนะ
อ๋อชื่อเผือกครับ
คนบ้าอะไร ดำก็ดำ ชื่อเผือก
อ๋อ เอ่อไม่ทราบว่ามีอะไรครับ
อ๋อ เราเห็นเธอเล่นกีตาร์อยู่อ่ะ
อ๋อ
เราอยากฟัง เล่นให้เราฟังหน่อยได้ปะ
อ๋อ อ๋อต้องต้องเล่นเหรอ อ๋อได้ได้ดิได้ได้ให้เล่นก็ได้เออได้ได้
<laughs>
ได้ได้ได้ อ่ะ แล้วเราจะฟังเพลงอะไรครับ
เออเราขอเพลง please ได้ไหมอ่ะ
อ๋ออ๋อได้ครับได้ได้ได้ เออขอขอพื้นที่เล่นหน่อยฮะขอพื้นที่เล่นหน่อย โปรดรักฉันรักฉันเถิดนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เจ็บกับใครที่เธอ มี แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอ เธอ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  เออ เราว่า เปลี่ยนไปควงไม้ดามดีกว่าไหมนะเธอเป็นดามโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเหรอ อ๋อใช่ อยากดูไหม
เออ ก็ได้ได้อยาก
เดี๋ยวเราทำให้ดู มามาตามมา
ได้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 
มานี่เร็ว ตั้งใจดูเราดีๆนะ
ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้โอ้โอ้
เก้า
โอ้ โห เล่นเก่งจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
เอ้ยถ้าเราเล่นเราเล่นได้บ้างไหมเราเล่นได้ไหม
ได้ดิ อยากเล่นเปล่า เดี๋ยวเราสอนเอาไหม
ได้เหรอ ได้
เล่นไหม
ได้ ได้ได้ ได้ได้อ่ะแล้วมันต้องเล่นยังไงอะ
อ่ะ มา เดี๋ยวเราสอน
ยังไงหมุนหมุนอย่างนี้เหรอโอ้เดี๋ยวนะ
หมุน
หมุนอย่างนี้เหรอ
หมุน หมุนอีก
หมุนหมุนอีกเหรอ
หมุนอีก
หมุน หมุนอีกโอ้ยหมุน เฮ้ยขอโทษนะ
นายเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา
เออ เราว่า
ฮะ
ควงสองไม้ดีกว่าไหมเธอมีอีกไม้หนึ่งไหม
อ๋อ เรามาสองไม้พอดีเลยอ่ะ อยู่ทางนู้นน่ะไปหยิบมาสิ
ไหนอะ ไหนเหรอ
นู่
ไหนไหน
นน่ะ
ไหนวะไหนวะ ไหนเอ้ยใครเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
ทางนี้
อ๋อ อ๋อ โอเล็กเนาะ
มา เริ่มกันเลย
ได้ได้
สามสี่
Nothing feels like home. I'm so alone, trying to find my way back home to you. I'm so alone, trying to find my way back home to you.
เป็นไงบ้างอะ
สนุกดีอ่ะเออสนุกดีขอบคุณที่สอนแล้วนะ
สนุกไหม เราเต็มใจสอนน่ะ
โอ้ เออ โอเคโอเคขอบคุณนะ
อ่ะ
โห
เดี๋ยวก่อน เราขอถามเลยนายหน่อยได้ปะ
ถามอะไรอ่ะ
เออ คือว่า
ว่า
นาย มีแฟนหรือยังอะ
เออ แป๊บ ฮัลโหลครับ วับ อ๋อ ไป คุณแม่เหรอ คิดถึงค่ะ ว้ายสุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ยเลิศเลิศมากๆเลยค่ะ นี่ อ๋ออยู่โรงเรียนลอกชะนีอยู่ค่ะ อุ้ย มีเรื่องจะเมาน่ะเดี๋ยวเขาไปเจอกันนะได้เลยค่ะได้ ได้ค่ะแค่นี้ค่ะบาย โอ้ ยตายแล้ว ทันปะทันเนาะ หนู แม่ชอบผู้ชายอ่ะลืมบอก เดี๋ยว ไปธุระก่อนนะจะไป เล็ดยุด ไล่ผู้นะจ๊ะ อ่ะตั้งใจซ้อมไปเนาะ บาย
ฉันภูมิใจ พอใจและสิเป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเธอไว้กะสร้างเธอไว้ปากคนเรสิ่งอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคนนินทา บ่สนดอกนะคะ
ไปแล้วนะคะ
ไผสิเว้าคือไผสิว่าก็สร้างดอกค่ะฉันบ่สนใจ เป็นกระเทยแล้วมันผิดหมองใด
น้องอีกแล้วอ่ะ เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับการแสดงจากวิทยาลัยนานาชาติค่
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ะ
ครับขอบครับ
หักมุมมากๆ คิดไม่ถึงเลยว่าจะจบแบบนี้
เดี๋ยวนะตอนแรกตอนแรกนี่ก็งงมากนะคะว่าการแสดงชื่อนกจะมาอ๋อคุณน้องคงจะบินกันหรือเปล่า
เออ
ไว้ไต่แล้
ไว้ไตแล้วเป็นลูกสาวคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
ว เป็นลูกสาวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ค่ะ
ขอถามแล้วกัน
ค่ะ
น้องเก่งนี่ตกลง
ใช่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ปะ
อ๋อเป็นผู้ชายครับ
ว้า
ว้า
ว รู้เรื่องนะคะ
ยังเป็นเป็นการแสดงไงน้องเขาแบบ
อ่า
acting เก่งมากนะคะ
น้องเอ๊ะอีกอีกคำถามหนึ่งได้ไหม
อะไรคะ
น้องน้องเก่งมีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ
อ้าว
อ่านกกันหมดนะจ๊ะ
นกกันหมดทั้งอาคารอเนกประสงค์ของเราในวันนี้เลยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้คณะกรรมการนะคะ ได้ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ติชมน้องๆดาวเดือนจากวิทยาลัยนานาชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ ก็สำหรับน้องเก่งกับน้องอีฟนะครับแม่ผู้หญิงนี่เป็นเข้าคอนเซปต์เป็นกุลสตรีเชิงลุกมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลุกอย่างเดียวเลยนะเราเนี่ยนะครับ แล้วดูพลัง energy สูงมาก นึกว่าเป็นเจ้าหญิงเอลซ่านะครับ ไม่ธรรมดา ส่วนผู้ชายตอนแรกมาค่อนข้างนิ่งนะครับ มาค่อนข้างนิ่ง แม่เล่นเอาขนลุกเหมือนกันนะครับ ช่วงสุดท้าย บอกแล้วว่าวงการนี้เข้ามาแล้วออกยากนะครับ น้องเก่ง อย่าผันตัวเข้ามาเด็ดขาดนะครับ แต่การแสดงก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์เลยนะครับสำหรับทั้งสองคนนะครับ น้องอีฟนี่ต้องต้องให้เครดิตในเรื่องของพลังแล้วก็การส่งถึงเอ่อคนดูทุกๆคนนะครับ ส่วน
ขอบคุณค่ะ
น้อง น้องเก่งนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้เป็นตัวเองค่อนข้างสูงชอบฉากที่งุ้งยิงงุ้งยิงกันสองคนตอนเล่นกีตาร์นะครับ ก็ดูเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารัก แล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงที่ smooth แล้วก็น่าชื่นชมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณจากท่านคณะกรรมการด้วยนะคะปลาบปลื้มประทับใจมากๆ
ค่ะ
เป็นการแสดงที่ชมแล้ว เราคิดไม่ถึงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะคำว่านกของวิทยาลัยนานาชาติค่ะ
ค่ะ นก ค่ะแล้วก็ทุกคนในที่นี้ก็คือ นก
นกกันหมดนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะให้น้องอีฟนะน้องเก่งนะคะ
ค่ะ
ได้ไปพักผ่อนทางข้างหลังเวทีขอบคุณนะคะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอีฟและน้องเก่งอีกครั้ง